วันนี้พวกเรา KOKOLEE มีไปติดตั้งเครื่องแลกเหรียญหนึ่งตัวที่สุพรรณบุรีนะครับ ชื่อว่าตลาดเทพยดาพารวย ลูกค้าสั่งรุ่นมินิไปนะครับ ทางช่างก็จะแนะนำให้ยึดติดกับผนังคอนกรีตได้เลยนะครับ เพื่อประหยัดพื้นที่ ถึงตัวเครื่องจะมีน้ำหนักแค่เพียง ห้า กิโล แต่ตอนยึดติดเนี่ยก็จะแนะนำให้ใช้พุกเหล็กนะครับ เพื่อความแน่นหนาและแข็งแรง ติดตั้งและประกอบออกมาเรียบร้อย ลูกค้าก็จะได้เครื่องแลกเหรียญงามๆแบบนี้นะครับสำหรับหน้ากากรุ่นนี้ชื่อว่า Black and White สถาปัตยกรรมภายในก็จะใช้ชิป เอ สิบเก้า นะครับ เอ้ยไม่ใช่นะครับ รุ่นนี้ภายในจะไม่มีเมนบอร์ดนะครับ ซึ่งเราจะเอาเมนบอร์ดไปรวมกับตัวรับแบงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นน้องช่างก็จะสอนวิธีการใช้งานเครื่องแลกเหรียญเบื้องต้นนะครับ พร้อมกับวิธีการดูแลเครื่องแลกเหรียญด้วยตัวเองนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะให้เจ้าของร้านเป็นคนทดสอบตัวรับแบงค์และก็ตัวรับเหรียญนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้ปกติ ขอบพระคุณลูกค้าที่เลือกไว้วางใจให้ KOKOLEE เข้ามาใช้งานที่ร้านนะครับ เพราะเราเป็นผู้ช่วยตัวจริงในวงการร้านสะดวกซัก สนใจติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ